มี update ใหม่เพิ่มเข้ามานะครับผมก็คือ Thanksgiving Table นะครับผมก็คือวันขอบคุณพระเจ้านั่นเอง ก็จะมี unit ใหม่อยู่ สาม ตัวนะครับ ในกล่องนี้จะมีเป็นตัว Turkey ที วี Man นะครับ เป็น Turkey Drill Man Turkey Clock Man Turkey อะไรอะ Herder Speaker Man เหรอ อืมแล้วก็ตัวสุดท้ายเป็น Titan Turkey Man นะครับ ก็ในส่วนของ unit ตัวแรกนะครับผมระดับ rare เป็น เอ โอ อี ครับ damage สามร้อย ระยะ ยี่สิบ cooldown ศูนย์จุดห้า ดี พี เอส หกร้อย นะครับผมในเวลแรกในเลเวลสุดท้ายนะครับผม damage สามพัน ระยะ สามสิบ cooldown ศูนย์จุดสอง แล้วก็ ดี พี เอส อยู่ที่ หมื่นห้าพัน นะครับ ก็เป็นตัวที่สามารถนำมาเล่นได้นะอ่าเพราะว่า damage ก็ไม่ได้น้อยนะ ก็ค่อนข้างใช้ได้อยู่ ต่อมาเป็น Drill Man นะครับผม damage เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ตันอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน ระยะ สิบห้า ตันอยู่ที่ สิบแปด cooldown หนึ่ง ตลอดนะครับ ดี พี เอส หนึ่งพันสองร้อย ถึง สองหมื่นห้าพัน ตีช้าตีเดียวด้วยนะ เออตีช้าตีเดียวด้วย ต่อมาเป็นตัวนี้นะครับผม Clockman โจมตี splash นะ damage สองพัน ตันที่ หกหมื่น อืมแรงระยะ splash อยู่ที่ หก นะ ระยะโจมตีอยู่ที่ สิบเก้า ถึง สี่สิบห้า cooldown สอง วิอืมนานอีกแล้ว ดี พี เอส หนึ่งพัน ถึง สามหมื่น แล้วก็ตัว Mythic นะครับผมเป็นตัว spawner cooldown สิบ แล้วก็ ยี่สิบ สุดยอดเลือดของลูกน้องเราอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ถึง สอง ล้านเลยนะ อู้เยอะ แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นการโจมตี เอ โอ อี Splash แล้วก็ Spawner มาทั้งสามอย่างเลยนะ damage อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหืมอย่างน้อยเลยนะ เริ่มต้น แต่ว่าอุ้ยสูงสุดอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน เลยนะ แล้วก็ระยะ splash หก ระยะโจมตี สามสิบถึงหกสิบ เนี่ย cooldown cooldown ค่อนข้างน้อยนะ ศูนย์จุดสองห้า แล้วก็ลดลงเหลือ ศูนย์จุดสอง ดี พี เอส หนึ่งพัน ถึง แสนสาม เลยนะหือน่าจะใช้ค่าอัปเกรดเยอะแน่นอน แล้วก็เลือดลูกน้อง ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น นะ ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวเราไปลองอีเวนต์กันเลยดีกว่านะครับอ๋อเดี๋ยวบอกไปได้ตัวตัวนี้มา ผมได้ตัว Barbarian นะ ไปซื้อมาในราคา ห้าร้อย gem ก็น่าผิดหวังอยู่นะ แต่ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะ ระยะระยะการผลัก ศูนย์จุดห้า damage หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สี่หมื่นห้าพัน แรงอยู่แรงอยู่ ระยะ สามสิบ ถึง ห้าสิบห้า cooldown หนึ่ง ถึง ศูนย์จุดห้า แล้วก็ ดี พี เอส หนึ่งพันห้าร้อย ถึง เก้าหมื่น เลย อ๋อ แรง แรง ราคาแต่ละตัวเนี่ยเริ่มตกเลยนะ คือแบบ ขาดทุนยับยับเลย เราต้องรีบขายตัวแล้ว อ่ะ เดี๋ยวลอง ลองเล่นเลยนะ เดี๋ยวเริ่มต้นเราเอาสะเอ้า ผมเอา scientist มาอยู่ เอาลืมครับ โอเคไม่เป็นไร ปล่อยให้พวกลูกกระจอกเข้าฐานไป ไม่เป็นไร เพราะว่ามันไม่ได้ไม่ได้อะไรมากอยู่แล้วนะครับ อ่ะ scientist มาครับ แล้วก็ปล่อยไปเรื่อยๆก่อนนะ อ่ะ ปล่อยไปครับ สองสาม wave ปล่อยไปเลย เดี๋ยวเราใช้ตัวไหนดี ตัวนี้ป่ะ ตัวนี้น่าจะดีที่สุดแล้วนะ ในกล่องลูกกระจอก อ่า ต้องวางไว้ทำไมตรงนี้ ลืมลืมโอเคไม่เป็นไร ขอแค่ไม่หลุดก็พอ เอาเราอัปเกรดตัวนี้ดีปะ เฮ้ย barbarian นี่ว่าเออ มาใช้ barbarian นี่อุ้ยวงกว้างมากเลยนะ เท่าไหร่นะสามสิบป่ะ นี่ อ่ะ barbarian มาครับ อุ้ย เอาขายออกเลย barbarian ครับ ตีหนึ่งครับ โอ้ยกัน stun สิบห้าเลยนะ อ่า สีเขียวนี้ ระยะผลักปะใช่ไหม อุ้ยระยะตี อ่าประมาณนี้ผลักยังไงอ่ะ อืม ไม่ผลักเลย ดูดิดูดิ อืมกระตุกนะเป็นแบบกระตุกกระตุก ผลักแค่ศูนย์จุดห้าเองนะ ตอนนี้ อ่ายังไม่ผลักถ้าผลักจะเป็นกระตุกกระตุกนี่เห็นปะ อ่า <laughs> มันศูนย์จุดห้าเองอ่ะ มันก็เลยแบบไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้น นี่ตีเร็วขึ้นแล้ว เลเวลสามนะ ใช้การได้เลย ถือขวานสองอันด้วยนี่อ่ะคนเถื่อนนะ barbarian ก็ถือว่าเล่นได้อยู่ อ่ะเดี๋ยวเราสำรวจ map นิดนึงนะอ่าก็จะเป็นแบบนี้เลยเป็นในห้องนะนี่ ในห้อง เอาอัปเกรด แล้วก็เป็นอุ้ย อุ้ย ลงมาได้ด้วยเหรอ โอเคเจ๋งเจ๋ง นี่มีซุป มีทรงมีซุปนะครับ เป็นไก่งวงครับนี่ อ่าถือถือว่าแบบ ออกออกแบบมาสวยงามนะ สร้างสรรค์สวยงาม แล้วก็สดใสมาก เอ้ยอันนี้อะไรแฮมใช่ปะ ใช่แฮมไหม น่าจะใช่ แล้วก็มีเศษใบไม้ด้วยนะ อะไรหลังคารั่วเหรอ ไม่ใช่ ตกแต่งตกแต่งไง อ่า สวยสวยอะชอบชอบ คือแบบสดใสดีนะไม่มืด ถ้า map อะไรที่เป็นมืดนี่ไม่ไหวครับไม่ชอบเลย map บาง map นะมืดแบบมืดเลยอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเรา ลงไปสำรวจหน่อยนี่ <laughs> แล้วแบบตัวจิ๋วมาก นะครับ เอาออกมาได้ด้วยเหรอ อ้าว เดี๋ยวเราไปสำรวจ <laughs> สำรวจแบบดูก่อนเฮ้ย โอ้ โอ้โห reset character ได้ปะ เงยกลับไปแล้ว reset โอเคได้อยู่ครับ เดี๋ยวเราไปสำรวจ map ดีกว่าปล่อยเกมเอ้ย เอ้ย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 ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับพี่ เกือบร่วง <laughs> ไม่น่าเลยเหรอ อ่ะเดี๋ยวเราอัปเกรดอันนี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวเราค่อยไปสำรวจ map ต่อไป อือ แล้วนี่คือแบบ เอาไม่อยู่อ่ะ เอาไม่อยู่อ่ะ เอาตัวนี้มาดีกว่าเซเบอร์ เซเบอร์มาช่วยนะ จะได้แบบ แบ่งเบาภาระ ครับ นี่ ดีกว่าเยอะ <laughs> ใช่ไหม เออ ตัวนี้ดีกว่าเยอะเลยเซเบอร์โกงเกินเซเบอร์ตัวเดียวนะครับ อัพเต็มตัวเดียวสามารถแบกไปถึงด่านห้าสิบได้เลย แต่ว่าไม่สามารถเอาชนะ map นี้ได้นะ ต้องวางเยอะๆ ถ้าอยากชนะ แต่หมายถึงในการแบกนะ ก็คือแบบวางตัวเดียวสามารถผ่านไปถึงแบบยาวๆอ่ะ อยู่ยาวๆถึง wave ห้าสิบได้เลย รออัพ เดี๋ยวเราจะไปสำรวจ map ต่อ นะ โอเคเต็ม ปล่อยครับ ป่ะ สำรวจ map ขี่ hoverboard ไม่ได้ด้วย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปดูหน้าบ้านดีกว่านะว่าหน้าบ้านมันเป็นยังไง อือหือ ใส่ใจ นี่ เอ้ย ไปไม่ได้แล้วอะผมว่าน่าจะแพ้แล้ว ไม่ <laughs> เป็นไรไม่เป็นไรเรามาสำรวจ map ดีกว่า แพ้ก็ไม่เป็นไรครับ ผมชอบสำรวจ map นี่ตัวเราแบบจิ๋วอะยังกับมด ไปอีกด้านนะ ลองดูอีกด้านหนึ่งเผื่อมันแบบมีอะไรที่แตกต่างนะ อีกดูข้างบ้านอ่ะ อีกดูข้างบ้านแบบ เขาทำยังไง ไม่จริงแจ๋วหรือเปล่า เดี๋ยวลองลองแป๊บลองแป๊บ ถึงไหมเนี่ย อุ้ย เฮ้ยแถวนี้สามารถดูได้นะ ดูได้กว้างขึ้น นิดนึง นิดนิดนึง เออเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังอ้าว อะ หลังฐานเรามันไม่มีพื้นที่ทรายให้แบบ เดินดูนะ แต่ตรงนี้มี อ้าว เป็นแมปแรกหรือเปล่าที่แบบสามารถเดินออกมาไกลได้ขนาดนี้ ใช่ไหม อุ้ยเดี๋ยวเราเข้าไปดู เข้าไปส่อง เข้าไปส่อง เห็นหลังคาปะ หืมต้นไม้บัง มีปะ ไม่มีอ่ะ น่าจะแบบเออหลังคาสี่เหลี่ยมแบบ สี่เหลี่ยมเลยอ่ะ ประมาณนี้ประมาณนี้แมปนะ โอเค กลับไปดู เว็บเรา ดูครับผม นี่นี่คือบอส นี่คือบอสนะครับ เลือดแปดล้านสามแสนห้าหมื่น นี่ครับ ก็โดน โดนตีไปครับ อือหือ เรียบร้อยครับ ชิวๆนะครับผม สิบหกนาทียี่สิบเก้าวิ อ่ะเดี๋ยวเราไปสุ่มตัวตัวดีกว่า ตัวนี้นะ ควอนตัมนะ ควอนตัมนะ โอเค เราสุ่มได้สามครั้งนะ หนึ่งรอบ อื้อหือ ควอนตัมครับ ควอนตัมจีรุ้งมาหน่อย สองรอบครับ โอ้ สามรอบครับ อืมไม่ออกแม้แต่แดงนะ ไม่ออกแม้แต่แดงเดียว ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ตัวนี้แล้วกัน ก็รอยครับ ขอให้ออก ขอให้ออกครับ ออกมา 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 ไม่แมว แต่เจ๋งดีนะ เอามา ปึ๊บ แดงก็ไม่ออก ขอร้อง เหลืองยังออกยากเลยนะ เหลืองยังออกยากเลย โอเค ขอบคุณมาก ไม่ได้เลยเลย มาครับ สองกล่องตึงๆ ตึงๆ ขอตึงๆ เออตึงจริง epic นะ ไม่ดีซักตัว นะครับ แต่ Barbarian ก็ถือว่าได้ใช้นะ ได้ใช้ ไม่ใช่ใช้ได้นะ ได้ใช้นะครับ ไม่ได้ยีไม่ได้ดี ไม่ได้แย่ แต่ว่าส่วนตัวคิดว่าเอา Saber ตัวเดียวก็น่าจะเหลือเฟือนะ ในเล่นในการเล่นด่านเทอร์กี้เนี่ย ตัวเดียวก็เหลือๆนะ แต่อัพให้มันเต็ม หลายๆตัวแค่นั้นพอ ครับก็คลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ละกันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย